มาซื้อ CivicFK คันหนึ่งครับโคตรสุดรถไม่เคยผ่านการทำสีเลยสุดยอดเดี๋ยวไปดูกันคันนี้เลย รถปี 2018 ครับเลขไมล์ 40,000 กว่าโลเท่านั้นแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเช็คศูนย์ทุกระยะและย้ำอีกทีนะครับว่าไม่เคยผ่านการทำสีมาก่อนเลยไปดูครับคันนี้เลย นี่ฮะแต่งมาแล้วครับ CivicFK นี่คือเป็นสภาพบ้านของลูกค้าที่จอดในบ้านเนาะเขาก็จอดเก็บในโรงรถแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวมาดูกัน ก็จะได้ part คาร์บอนมาแล้วนะฮะนี่ part คาร์บอนมาแล้วสวยๆเลย นี่ เดี๋ยวมาดูฝาโปรงหน้าก่อนเลยครับ เดี๋ยวจะมืดนิดนึงนะนี่ฮะเดี๋ยวให้ดูตำแหน่งน็อตครับโอ้โหนี่ครับ มันดูพอเห็นไหมกล้องพอเห็นไหม เห็นอยู่นะนี่ฮะน็อตเดิมหมดครับ ทุกตัวฮะสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบเลย นี่สติ๊กเกอร์เดิมฝาโปรงฮะ น็อตตัวนู้น โอ้โหโหดมาก เครื่องแห้งๆเลยครับไมล์แค่ 40,000 กิโลแท้สามารถเช็คประวัติศูนย์ Honda ได้เลยนะครับ เข้าที่ Honda ตรงแถวไซน้อยนี่เอง ค่าให้เดิมหมดนะน็อตเดิมหมด แล้วก็เดี๋ยวมาดูฝาท้ายครับ นี่น็อตฝาท้ายเดิมสนิท น็อตฝาท้ายเดิมสนิทนี่มาดูข้างหลังกัน โอ้ยหาอยู่นี่คือแบบที่สุดของที่สุดครับ FK คันนี้ ปี 2018 นะฮะคันนี้ นี่เรามาดูข้างล่างกันนะนี่รอยอาร์คเดิมครับ มาใกล้ๆเลยฮะกล้องนี่ฮะพอเห็นไหมฮะ เป็นสีนี่ฮะสีเหลืองๆนี่ฮะรอยอาร์คเดิมโรงงาน การันตีด้วยเกียรติจากเต็นท์ WB เลยครับคันนี้ไม่เคยผ่านการทำสีมาก่อนเลยเดี๋ยวผมจะเอาเครื่องวัดค่าสีมาให้ดูครับสักครู่ครับอันนี้จะเป็นเครื่องวัดความหนาสีนะครับต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นค่าเดิมโรงงานเนี่ยจะอยู่หลักไม่ถึงร้อยหรือว่าร้อยนิดๆแล้วคันนี้เป็นค่าแบบนั้นทั้งคันเดี๋ยวมาดูกันนะ เริ่มจาก นี่ฝาโปรงท้ายก่อนเลยฮะ นี่ฮะดูเลขครับ 83.2 เท่านั้นน็อตค่าเดิมโรงงานครับ แก้มครับนี่ฮะบางคนหลังซ้ายฮะ85ครับประตูครับ90 กว่ายังโหด นี่ฮะ103เดิมโรงงานครับดูฝาโปรงครับทีเด็ด My God ดูฮะกล้อง90 กว่าทั้งคันแล้วเป็นอย่างนี้ทั้งคัน ผมบอกเลยหารถแบบ ดูฮะ86 กว่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันว่าเลขไมล์เท่าไหร่เนาะ ไมล์ 40,000 กว่าครับยังโหด มาเดี๋ยวชมกันเลขไมล์เท่าไหร่ มาดูเลขไมล์นะฮะ นี่ครับเลขไมล์ฮะ46,000เท่านั้นครับ โอ้โห โหดเลย แล้วก็เดี๋ยวลูกค้าจะให้อะไหล่เดิมไปด้วยคันนี้ก็ใส่โช้คเดิมแต่ว่าเปลี่ยนสปริง Tein นะครับ นี่ตัวเขียวนี่ Tein แล้วก็มีใส่ท่อซิ่งมาแล้ว แล้วก็มี part คาร์บอน เดี๋ยวดูว่าเราเอาไป modify รถแต่งแล้วเนี่ยจะเป็นในสภาพไหนนะครับ ขอบคุณครับ รถสวยมาก ใครหาอยู่คือแบบกดติดตามไว้ก่อนเลยนะ ไมล์แค่40,000ไม่เคยผ่านการทำสีมาก่อน FK ปี 18 สุดจัดครับ บ๊ายบายครับ
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't.